รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่
มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
สวัสดีครับ นี่อยู่เว็บ แอล เอ็ม เก้าสิบเก้า Star โกงไม่มี happy แน่นอนครับผม มีทุกบริการครบจบในเว็บเดียวเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆนี้ก็เล่นเกม Fishing War นะครับ แล้วก่อนจะเล่นนะครับ ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม และเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มี ไอ ดี นะครับก็แอดมาได้นะครับ ที่ แอด เก้าสิบเก้า วี หก ครับผม มีแอดนำหน้านะครับ แล้วก็จะมีแอดมินให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปเลยดีกว่าครับ เอาละครับเพื่อนๆนี้อยู่ที่หน้าตัวเกมนะครับผม แล้วก็ทุนมาที่ สามร้อย บาทนะครับ เอาละครับช่วงนี้นะครับ ทางทีมงานก็แจ้งว่า ไลน์ แอดไม่สามารถตอบลูกค้าได้นะครับผม ทำให้เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ลูกค้าที่เคยแอดมาแล้วนะครับ ก็ช่วยแอดใหม่อีกรอบนะครับ ที่ แอด เก้าสิบเก้า วี หก ครับผม เป็นแอดไลน์เดิมนะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับผม อื้อหือ ปู่มังกรนี่แตกกันดีเหลือเกินครับผม แตกรัวๆนะครับ อื้อหือ เดี๋ยวก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะแตกจัดหนักเท่าไหร่นะครับรอบนี้ อืม ปู่เขาแตกแบบหลายพันเลยอะปู่ โอ้ย อื้อหือ เลยแตกครับผม เงินแทบหมดตัว อืม สามร้อย สองร้อยครับผม โอ้ยนี่ได้มาหกพันครับ รูเล็ตแตกก็พา มีเงินยิงต่อผม ไม่งั้นไม่หมดตัวนะครับเนี่ย ครับผม ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับผม สมัครใหม่นะครับ รับโบนัสฟรีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม รับไปฟรีๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แอดมาได้นะครับ ที่ แอด เก้าสิบเก้า วี หก ครับผม มีแอดนำหน้านะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ วันนี้ครับได้ Firestorm มา สี่สิบห้า นัดฟรีๆครับผมไม่สี่สิบนัดฟรีๆครับ ครับจัดสักหน่อยครับผม ได้มาพันหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ กำไรเท่าตัวนะครับผม กำไรที่หกร้อยบาทนะครับ รอพวกที่ฟีเจอร์เจ๋งๆออกมาครับผม ก็เลยยิงๆเยอะนะครับ เทคนิคเหมือนเดิมครับผม อ้าวมังกรมาครับ ซัดเลยโอ้โห แตกง่ายเกินครับผมมังกรตอนนี้ นี่ครับเทคนิคง่ายๆครับผมยิงมันยิงตัวฟีเจอร์เยอะเหมือนเดิมครับผม ก็ยังแตกดีไม่เคยเปลี่ยนครับเกมนี้ แตกหนักแตกจริงนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีอะไรอยากจะสอบถามเลยครับ ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยครับผม หืมปู่แตกไปสามพันปู่เริ่มแตกหนักให้ดูครับ เอาละครับก็ไปดีกว่าครับกำไรเป็นพันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับ จะได้รู้ว่าคลิปใหม่จะมีอะไรครับผม